สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่อง YouTube THA Internews นะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกัน วันที่ สิบสี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับมีความเคลื่อนไหวจากทางด้านดมิทรี เปสคอฟโฆษกทำเนียบรัฐบาลรัสเซียได้ตอบคำถามสื่อมวลชนเกี่ยวกับประเด็นที่ทูเคียเลิกขัดขวางสวีเดนเข้ากลุ่มสมาชิกนาโต้เพียงหนึ่งวันก่อนที่มีการประชุม summit ของกลุ่มพันธมิตรนาโต้ที่เปิดฉากขึ้นที่เมืองหลวงของลิทัวเนียนะครับ ทางด้านประธานาธิบดีเรเซป เทยิป เอร์โดกันผู้นำของตุรกีพยายามที่จะรักษามิตรภาพกับทั้งรัสเซียและยูเครนตลอดระยะเวลา สิบหก เดือนที่รัสเซียนั้นเปิดปฏิบัติการทางทหารในยูเครนเขายังปฏิเสธที่จะร่วมมือกับตะวันตกคว่ำบาตรรัสเซียและยังส่งเทียบเชิญประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินไปเยือนตุรกีในเดือนสิงหาคมนี้ด้วยก่อนหน้านี้รัฐบาลตุรกีได้สกัดกั้นความพยายามเข้านาโต้ของสวีเดนเรื่อยมาโดยกล่าวหาว่าทางด้านสวีเดนนั้นให้ที่พักพิงแก่กลุ่มบุคคลซึ่งตุรกีถือว่าเป็นผู้ก่อการร้ายจนกระทั่งเมื่อวันที่ สิบ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมาเรเซป เทยิป เอร์โดกันประกาศเพิกถอนการคัดค้านสวีเดนเข้าเป็นชาติสมาชิกนาโต้ชาติที่ สามสิบสอง รัสเซียมองว่าการขยายขอบเขตของนาโต้เป็นภัยความมั่นคงโดยตรงต่อรัสเซียแต่กระนั้นดมิทรี เปสคอฟยังปฏิเสธแนวคิดที่ว่า ทางด้านตุรกีกำลังตีตัวออกห่างจากรัสเซียไปเข้าข้างตะวันตกโดยทางด้านดมิทรี เปสคอฟนั้นให้สัมภาษณ์สื่อมวลชนบอกว่าตุรกีสามารถหันไปสู่ตะวันตกได้เราเองก็ทราบดีจากประวัติที่ผ่านมาของตุรกีว่ามีบางช่วงเวลาที่พวกเขาหันหน้าเข้าข้างตะวันตกมากเป็นพิเศษและมีบางช่วงเวลาที่ไม่เป็นเช่นนั้นแต่เราก็รู้เช่นกันว่าไม่มีใครอยากรับตุรกีเข้าเป็นส่วนหนึ่งของยุโรปผมหมายถึงชาวยุโรปนะและหุ้นส่วนของชาวตุรกีเองของเราก็ไม่ควรคิดฝันไปเองว่าหนทางข้างหน้าจะโรยด้วยกลีบกุหลาบ โฆษกรัฐบาลรัสเซียพูดถึงที่สหภาพยุโรปยังคงปฏิเสธที่จะรับตุรกีเข้าไปเป็นสมาชิกนั่นเองนะครับแล้วก็บอกว่าตุรกีนั้นค่อนข้างที่จะมีพรมแดนนั้นติดกับตะวันออกกลางนะครับแม้ตุรกีจะยื่นใบสมัครขอเข้าเป็นสมาชิกยุโรปตั้งแต่เมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเจ็ด แล้วก็ตามทางด้านเรเซป เทยิป เอร์โดกันนั้นเนี่ยแถลงเมื่อวันที่ สิบ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ว่าสหภาพยุโรปควรรื้อฟื้นการเจรจากับตุรกีเข้าเป็นสมาชิกเพื่อตอบแทนที่ทางด้านตุรกีนั้นยอมเปิดทางให้สวีเดนเข้าสู่นาโต้แต่ทว่าผู้นำยุโรปหลายคนยังคงปฏิเสธเสียงแข็งว่าสองประเด็นนี้ไม่เกี่ยวข้องกัน ทางด้านดมิทรี เปสคอฟย้ำนะครับว่ารัสเซียเข้าใจว่าตุรกีจำเป็นต้องทำตามพันธกรณีในฐานะสมาชิกนาโต้เกี่ยวกับเรื่องสวีเดนและรัสเซียก็ยังหวังว่าความสัมพันธ์ที่จะเป็นประโยชน์กับทั้งสองฝ่ายแม้จะมีหลายเรื่องที่รัสเซียกับตุรกีนั้นเห็นไม่ตรงกันก็ตามรัฐบาลของรัสเซียนั้นก็ออกมาเตือนสตินะครับไปยังตุรกีว่าอย่าเพ้อฝันว่าจะถูกรับเข้าเป็นสมาชิกสหภาพยุโรปง่ายๆขณะเดียวกันก็ย้ำว่ารัสเซียนั้นยังต้องรักษาความสัมพันธ์อันดีกับทางด้านตุรกีเอาไว้แม้จะมีข้อตกลงที่เห็นต่างกันอยู่บ้างในหลายเรื่องรวมถึงประเด็นการขยายขอบเขตของ นาโต้นั่นเองความเคลื่อนไหวนี้ก็เป็นความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจนะครับหลังจากที่ก่อนหน้านี้มีความเคลื่อนไหวจากทูเคียมาโดยตลอดแต่ยังไม่มีความเคลื่อนไหวที่ชัดเจนจากฝากฝั่งของรัสเซียแต่นี่เป็นสัญญาณที่ชัดเจนมากที่สุดนะครับทางด้านดมิทรี เปสคอฟนั้นส่งไปถึงทางด้านทูเคียก็รอดูว่าทูเคียนั้นเนี่ยจะตอบกลับสัญญาณนี้อย่างไรครับ